ได้เลยเดี๋ยวฉันจะเขียนเป็นภาษาไทยตามหัวข้อที่คุณให้ โดยจะใช้ประโยคสั้นกระชับมีการเว้นบรรทัดเพื่อให้อ่านออกเสียงได้เป็นจังหวะ และจะค่อยๆสร้างความกดดันจนถึงจุดช็อกหรือไม่สบายใจ ค่ำคืนที่กรุงเทพแสงไฟจากตึกสูงส่องวาวสะท้อนกระจกตา เสียงรถบนถนนก้องไกลแต่ภายในห้องทำงานชั้นบนสุดกลับเงียบกริบ เขานทีประธานหนุ่มผู้มีอำนาจ ชายที่ผู้หญิงนับหมื่นใฝ่ฝันอยากครอบครอง แต่ในหัวใจเขากลับมีเพียงภาพของหญิงสาวแสนอ่อนโยนคนนั้น สายตาคมของเขาจ้องไปที่กล่องไม้เล็กบนโต๊ะ ภายในซ่อนความลับที่เขาเพิ่งได้รับจากคนส่งของลึกลับ นิ้วเรียวเปิดฝาอย่างระมัดระวัง กลิ่นหอมจางของดอกมะลิอบอวล แต่มันกลับปนกับกลิ่นบางอย่างที่เย็นเยียบและแฝงความอันตราย หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น ภาพในหัวพาเขาย้อนกลับไปยังวันที่เธอยิ้มให้ ยิ้มที่อบอุ่นราวกับแสงเช้า แต่ในยิ้มนั้นเขาเพิ่งเห็นรอยบางอย่างที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน กระดาษเล็กในกล่องถูกคลี่ออก ตัวอักษรสีแดงสดปรากฏบนพื้นกระดาษสีขาว คำเพียงไม่กี่คำแต่เหมือนแทงทะลุเข้าในอกเขา ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านต้นคอ ทำให้เขาขนลุกวาบโดยไม่ทันตั้งตัว มือที่จับกระดาษสั่นเล็กน้อย เสียงบางอย่างดังมาจากมุมห้อง ช้าๆใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ แสงจากหลอดไฟสั่นไหวเหมือนกำลังจะดับ คุณต้องการให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้เลยไหมเพื่อพาเข้าสู่จุดพีคต่อเนื่อง หัวใจของนทีเต้นถี่รัว เขาหันมองไปทางมุมนั้น เก้าอี้หนังสีดำขยับเล็กน้อยราวกับมีใครนั่งอยู่ เงาร่างหนึ่งปรากฏบนผนัง เคลื่อนไหวช้าและบิดเบี้ยวไม่เป็นรูป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริง หาหะ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังใกล้หลังเขา เย็นวาบแล่นผ่านต้นคอเหมือนลมหายใจของใครบางคน กลิ่นมะลิในห้องกลับกลายเป็นกลิ่นคาวเหล็ก เขาหันขวับ ดวงตาเบิกกว้าง เก้าอี้ตรงหน้าเขามีใครบางคนกำลังนั่งอยู่ หญิงสาวในชุดสีขาว ผิวซีดราวกระดาษ ริมฝีปากยกยิ้มช้า หาหะ เธอคือคนที่เขาเฝ้าตามหา แต่แววตาของเธอเย็นชาและไร้ชีวิต คุณอยากให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้เข้าสู่เหตุการณ์ที่น่าตกใจยิ่งขึ้นไหมเพื่อดันอารมณ์ไปสู่จุดช็อกขั้นสุด นทีแทบหยุดหายใจความเย็นแผ่ซ่านจากปลายเท้าขึ้นมาจนถึงสันหลัง เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู หญิงสาวคนนั้นเอนตัวมาข้างหน้า ดวงตาสีดำสนิทจ้องตรงเข้าสู่ดวงตาเขา ลมหายใจของเธอเย็นเยียบราวกับมาจากใต้พื้นดิน ริมฝีปากซีดขยับช้า หาหะ เปล่งคำพูดที่ทำให้เลือดในกายเขาแทบหยุดไหล หัวใจของคุณเป็นของฉัน ทันใดนั้นไฟทั้งห้องก็ดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง และเสียงฝีเท้าก็เริ่มดังรอบตัวเขาจากทุกทิศทาง นทีหันซ้ายมองขวา แต่ในความมืดเขามองไม่เห็นแม้เงาของตนเอง เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา จากช้า กลายเป็นเร่งรัว ราวกับมีหลายคนวิ่งวนรอบเขา หัวใจเขาเต้นจนแทบทะลุอก หยดเหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับ กลิ่นมะลิกลับแรงขึ้นเรื่อยๆจนแทบหายใจไม่ออก จู่ๆปลายนิ้วเย็นจัดสัมผัสต้นคอของเขา ร่างเขาชะงักแข็ง ลมหายใจสะดุดกลางคัน เสียงกระซิบดังชิดหู นุ่มนวลแต่แฝงความเย็นเยือกจนกระดูกสันหลังสั่น คุณหนีไม่พ้นแล้ว หัวใจของนทีร่วงวูบเหมือนถูกปล่อยตกจากตึกสูง เขาพยายามขยับตัว แต่แขนขากลับหนักราวกับถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น แสงสลัวเพียงเสี้ยววินาทีจากหน้าต่างไกล เผยให้เห็นเงาร่างของหญิงสาวชุดขาว เธอนั่งอยู่ตรงหน้าแต่รอบตัวเธอมีเงาอีกนับสิบซ้อนทับกัน เงาเหล่านั้นขยับช้า เหมือนกำลังคลานเข้าหาเขาจากทุกทิศทาง แต่ไม่มีเสียงแม้เพียงฝีเท้าเดียว ลมหายใจของเขาเริ่มติดขัด เหมือนมีมือเย็นจัดค่อยๆรัดรอบลำคอ ความมืดรอบตัวกลับกลายเป็นเหมือนผ้าหนาๆที่ปิดปากปิดตา ในหูเขาเริ่มมีเสียง เสียงหัวเราะแผ่วเบาหลายเสียงซ้อนกัน แทรกเข้ามาพร้อมกับกลิ่นคาวที่แรงขึ้นเรื่อย หาหะ หัวใจนทีเต้นแรงราวกับจะฉีกอกตัวเองออกมา เสียงหัวเราะรอบตัวเริ่มดังขึ้น จากแผ่วเบากลายเป็นโหยหวน เหมือนมาจากใต้พื้นและเหนือเพดานพร้อมกัน หญิงสาวชุดขาวเอียงคอเล็กน้อย ดวงตาดำสนิทจับจ้องเขาไม่กระพริบ รอยยิ้มบนใบหน้าเธอกว้างขึ้นจนผิดธรรมชาติ เงาที่อยู่รอบตัวเธอเริ่มขยับ แขนขาที่บิดเบี้ยวค่อยๆยื่นมาทางเขา เย็นเยียบจนรู้สึกถึงกระดูก นทีพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ เพียงเสียงหัวใจตัวเองดังสะท้อนอยู่ในกะโหลก จากนั้นมือเย็นจัดหนึ่งข้างก็วางลงบนหน้าอกเขา แรงกดแน่นเหมือนจะหยุดการเต้นของหัวใจ และเขารู้ทันที ว่าเธอกำลังเอามันไป หัวใจของนทีเต้นแรงเพียงครั้งสุดท้าย ก่อนจะถูกบีบจนชะงักกลางจังหวะ ลมหายใจติดขัด สายตาพร่าเลือนราวกับโลกกำลังถูกดูดออกจากร่าง หญิงสาวชุดขาวโน้มตัวลงใกล้ ริมฝีปากแตะที่หูของเขา เสียงกระซิบชัดเจนราวกับฝังตรงสมอง ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว ทันใดนั้นความเย็นแล่นผ่านทั่วร่าง เหมือนถูกดึงวิญญาณออกไปทีละน้อย เงารอบตัวเธอเคลื่อนปกคลุมเขาจนมืดสนิท ในความมืดนทีได้ยินเพียงเสียงหัวเราะ และจังหวะเต้นของหัวใจ ที่ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ความมืดยังคงโอบล้อมทุกด้าน ราวกับโลกภายนอกได้หายไป ร่างของนทีลอยอยู่ในที่ว่างไร้ที่สิ้นสุด เย็นเยียบจนกระดูกสั่น ทุกการขยับเหมือนถูกแรงบางอย่างตรึงไว้ แล้วแสงสลัวก็ปรากฏขึ้นข้างหน้า เป็นแสงจากโคมไฟน้ำมันเก่า ไหวระริกท่ามกลางหมอกสีเทาขุ่น ท่ามกลางหมอกนั้น หญิงสาวชุดขาวก้าวออกมาอีกครั้ง ในมือเธอมีบางสิ่งกำแน่น เลือดสีเข้มซึมออกจากซอกนิ้ว เธอยกมือขึ้นช้า หาหะ และสิ่งที่อยู่ในมือคือหัวใจที่ยังเต้นอยู่ จังหวะนั้นตรงกับเสียงในหูเขาแป๊ะทุกครั้ง นทีรู้สึกถึงความว่างเปล่าภายในอกของตน ความรู้สึกเหมือนขาดบางสิ่ง ที่จำเป็นต่อการมีชีวิต และเธอก็ยิ้มก้าวเข้ามาใกล้ นทีถอยหลังอย่างไร้เรี่ยวแรง แต่ทุกก้าวเหมือนเหยียบอยู่บนอากาศ ไม่ว่าขยับเท่าไรก็ไม่อาจหนีจากเธอได้ หญิงสาวชุดขาวหยุดยืนตรงหน้า หัวใจในมือของเธอยังคงเต้น เลือดหยดลงสู่พื้นหมอกเป็นสีแดงสด เธอเอื้อมมืออีกข้างมาลูบแก้มเขา สัมผัสเย็นเฉียบแผ่ซ่านเข้าสู่ผิวหนัง จนรู้สึกเหมือนเลือดในร่างหยุดไหล หัวใจดวงนี้จะไม่คืนให้ น้ำเสียงของเธอนุ่มนวล แต่ทุกถ้อยคำคือคำตัดสินโทษประหาร ทันใดนั้น หมอกสีเทารอบตัวเริ่มหมุนวน และมือมากมายนับไม่ถ้วนโผล่ออกมาจากความว่างเปล่า คว้าจับแขนขาและลำตัวของเขาไว้แน่น นทีพยายามดิ้น แต่ทุกการขยับกลับทำให้มือเหล่านั้นรัดแน่นขึ้น แรงดึงมหาศาลฉุดร่างเขาลงสู่หมอกหนา ความเย็นแทรกซึมเข้าสู่เส้นเลือด จนรู้สึกเหมือนร่างกายกลายเป็นน้ำแข็ง หญิงสาวชุดขาวก้าวตามลงมาอย่างช้า หาหะ ดวงตาสีดำสนิทไม่ละไปจากเขาแม้เพียงวินาที หัวใจในมือเธอเต้นแรงขึ้น ราวกับกำลังตอบสนองต่อความกลัวของเขา เสียงกระซิบดังรอบตัว ทับซ้อนกันหลายร้อยเสียง ต่างเรียกชื่อของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า น้ำเสียงหวานเย็นปนโหดร้าย มือเย็นจัดของเธอยื่นมาจับข้อมือเขา สัมผัสนั้นทำให้แรงต่อต้านในร่างหายไปทันที ดวงตาของนทีเริ่มพร่า แสงสลัวจากโคมไฟน้ำมันค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความมืดหนาทึบและเสียงหัวใจในมือเธอ หมอกที่หมุนวนรอบตัวเริ่มไหลเข้ามาในปากและจมูก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเย็นเฉียบ และกลิ่นคาวโลหะที่เข้มข้นจนแทบสำลัก หญิงสาวชุดขาวโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากแตะที่หน้าผากของเขา สัมผัสเย็นเยือกแล่นลึกเข้าสู่กะโหลก เหมือนเครื่องหมายบางอย่างถูกสลักลงบนวิญญาณ เสียงรอบตัวเงียบลงในทันที เหลือเพียงเสียงของเธอ ชัดเจนราวกับพูดจากข้างในหัว จากนี้ไปคุณเป็นของฉันตลอดกาล นทีรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว ร่างกายเบาจนแทบไม่มีน้ำหนัก แต่กลับถูกแรงมืดบางอย่างฉุดรั้งเอาไว้ หมอกที่เคยโอบล้อมเริ่มแปรเปลี่ยน กลายเป็นเงาดำหนาแน่นไหลวนรอบตัวเขา ราวกับฝูงสัตว์นักล่าที่เฝ้ารอคำสั่งจากเธอ หญิงสาวชุดขาวก้าวถอยไปหนึ่งก้าว ดวงตายังคงจ้องเขาอย่างไม่กระพริบ รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นจนเห็นเหงือกสีคล้ำ ทันใดนั้นมือของเธอบีบหัวใจในกำแน่น เสียงเต้นสุดท้ายดังสะท้อนก้องในหัวเขา และเงาดำทั้งหมดก็พุ่งเข้าใส่ร่างของเขาพร้อมกัน ร่างของนทีถูกเงาดำนับร้อยซัดกระแทก ความเย็นเยือกแล่นผ่านทุกเส้นประสาท เหมือนถูกดึงให้จมลงสู่หลุมลึกไร้ก้น เขาพยายามอ้าปากตะโกน แต่กลับมีเพียงหมอกเย็นจัดไหลทะลักเข้าไป บีบลมหายใจจนแน่นอก ดวงตาเริ่มมืดสนิท แต่ในความมืดนั้นกลับมีแสงสีแดงสว่างวาบขึ้น เป็นแสงจากหัวใจในมือหญิงสาวชุดขาว เธอยกหัวใจขึ้นสูงเหนือศีรษะ เสียงหัวเราะต่ำแผ่วดังสะท้อนรอบหมอก และทันใดนั้นหัวใจนั้นก็หยุดเต้น ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง ความเงียบกดทับราวกับโลกหยุดหมุน เหลือเพียงดวงตาของเธอ ที่ยังจ้องเขาอยู่ไม่วาง ในเสี้ยววินาทีนั้น นทีรู้สึกว่าร่างกายของตนหายไป เหลือเพียงความคิดที่ล่องลอยอยู่ในความมืด หญิงสาวชุดขาวค่อยๆก้าวเข้ามา แต่เท้าของเธอไม่ได้แตะพื้น ราวกับลอยมาในอากาศอย่างไร้น้ำหนัก เธอก้มลงกระซิบชิดข้างหู น้ำเสียงหวานราวกับเสียงเพลงกล่อมเด็ก แต่แฝงด้วยความเย็นชาที่ทำให้เลือดในร่างกายเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้เจ้าก็เป็นเงาของฉันแล้ว ทันใดนั้นหมอกสีดำหนาทึบก็ไหลเข้าปกคลุมศีรษะของเขา มืดสนิทจนแม้แต่ความคิดสุดท้ายก็ถูกกลืนหายไป หมอกค่อยๆจางลง เผยให้เห็นห้องทำงานชั้นบนสุดดังเดิม เอกสารบนโต๊ะยังคงกองเป็นระเบียบ แต่เก้าอี้หนังตรงหน้ากลับว่างเปล่า ไม่มีร่างของนที ไม่มีร่องรอยของหญิงสาวชุดขาว มีเพียงกลิ่นมะลิอวนอิ่งในอากาศ บนโต๊ะเหลือเพียงกล่องไม้เล็ก ฝาปิดสนิท และบนฝากล่องมีคราบเลือดแห้งสีเข้ม ข้างหนึ่งเงียบงัน แต่ถ้าแนบหูฟังให้ดี ยังคงได้ยินเสียงหัวใจเต้นอยู่ ช้าและสม่ำเสมอ เสียงนั้นไม่ได้เป็นของใครอีกแล้ว นอกจากเธอ